สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสระบุรีที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมสุทธิพงษ์จุลเจริญครับผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีคนใหม่ครับ ผมได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มาทำหน้าที่พ่อเมืองสระบุรีตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2556 ที่ผ่านมานะครับ แทนท่านผู้ว่าถาวรพรหมมีชัย ผู้ว่าขวัญใจของพี่น้องชาวจังหวัดสระบุรี ซึ่งท่านเกษียณอายุราชการไปครับ 60 ปีก็ได้มีโอกาส ทำงานรับใช้ชาติรับใช้พี่น้องชาวจังหวัดสระบุรีมา ยาวนานหลายปีนะครับท่านก็จะได้พักผ่อนได้ไปทำ กิจกรรมอื่นๆกับครอบครัวตามที่ท่าน ต้องการนะครับ สำหรับผมในโอกาสแรกที่ ได้มา อยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะครับ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสระบุรีทุกท่านนะครับ ว่า ผู้ว่าสุทธิพงษ์จุลเจริญนะครับหรือผู้ว่าเก่งนะครับผมชื่อเล่นชื่อเก่งครับ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกหลานของท่านนะครับ มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่คิดว่าผมจะเป็นประโยชน์นะครับเป็นปัญหาในการดำรงชีวิตของท่านเป็นปัญหาของส่วนรวม หรือว่าเป็นเรื่องที่ท่านคิดว่า อยากจะเห็น สิ่งดีๆอะไรเกิดขึ้นในจังหวัดสระบุรี ก็ขอความกรุณาพ่อแม่พี่น้องได้ช่วยเมตตา บอกผมด้วยนะครับ สำหรับ การแจ้งข้อมูลข่าวสารนะครับก็สามารถติดต่อแจ้งได้ทางโทรศัพท์นะครับ เบอร์มือถือส่วนตัวผม 081 ครับ 939 9555 ครับเป็นเบอร์ส่วนตัวที่ขออนุญาตฝากไว้ ส่วนเบอร์ของประจำตำแหน่งนะครับก็เป็นเบอร์ที่ ผมจะได้แจ้งให้ทราบต่อไปนะครับ กลับเข้ามาถึงในเรื่องของการมารับตำแหน่งนะครับ ผมเองก็ภาคภูมิใจมากนะครับแล้วก็ดีใจ ที่ได้รับความไว้วางใจจากคณะรัฐบาลนะครับภายใต้การนำของพระท่านนายกรัฐมนตรีที่สวยที่สุดในโลก คือท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร ที่ท่านได้ให้ความไว้วางใจ มอบหมายให้มาดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี โดยกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องอย่างนี้ครับผู้ว่าที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นผู้ว่าใหม่เนี่ย ท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับท่านได้เชิญทุกคนนะครับรวมทั้งท่านชโลธรผาโคตร รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีของเราแต่เก่าก่อน ท่านก็ได้รับคำสั่งให้ไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ก็ได้ไปประชุมด้วยกันด้วยนะครับ กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องว่าท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์เนี่ย ท่านก็ กำชับในที่ประชุมนะครับว่า ท่านหวังให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกคน ไปทำหน้าที่ดูแลทุกสุขของพี่น้องในพื้นที่ต่างๆ เพราะฉะนั้นเมื่อไว้วางใจ ให้ไปดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัด แล้วก็ขอให้ไปทำหน้าที่ให้ดี ในการที่จะแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้อง ในการที่จะดูแลทนุบำรุงให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุข เพิ่มมากขึ้น ถ้าหากว่า มอบหมายความไว้วางใจให้ไปทำงานแล้ว ไม่ทำหรือว่าทำไม่ดี ท่านก็ จะขอเอาโอกาสนั้นคืนไปให้กับคนอื่น ส่วนผู้ว่าที่ไปทำไม่ดีนะครับ ทางนายกรัฐมนตรีท่านก็บอกว่าก็จะให้ไปช่วยงานที่ส่วนกลาง นะครับอันนี้เล่าให้ฟังว่า ให้พ่อแม่พี่น้องได้สบายใจนะครับว่าผู้ว่าราชการจังหวัดทุกคนในที่ได้รับคำสั่งในครั้งนี้นะครับจะถูกกำชับกำชา อย่างดี ในการที่จะให้มาทำหน้าที่ ผู้รับใช้ พ่อแม่พี่น้อง ในพื้นที่ต่างๆผมเองก็มารับใช้พ่อแม่พี่น้องที่จังหวัดสระบุรี แล้วก็ขอเป็นชาวจังหวัดสระบุรีด้วยคนหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้น หากพ่อแม่พี่น้องเห็นว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่อยากจะให้ผมรับใช้ก็ขอให้บอกนะครับอย่าได้เกรงใจ ครับในส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะกราบเรียนว่า นอกจาก ภาคภูมิใจที่มีโอกาสมารับใช้พี่น้องในตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีแล้ว ได้รับการกำชับกำชาให้มาดูแลทุกสุขของพ่อแม่พี่น้องแล้ว ผมอยากจะกราบเรียนว่า ในวันเดินทางมารับตำแหน่งเมื่อวันที่1 ตุลาเนี่ย ผมยังโชคดีเป็นพิเศษ เพราะว่าได้รับความเมตตาจาก พระเดชพระคุณท่านพระธรรมปิฎกเจ้าคณะจังหวัดสระบุรี ท่านเจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาท ได้เมตตาให้ผมได้ไปร่วมในงาน ทำบุญใส่บาตรแล้วก็ปฏิบัติธรรมทำความดี อุทิศถวายแด่สมเด็จพระสังฆราช ซึ่งพระองค์เจริญพระชนมายุครบ100 พรรษา ในวันที่ 3 ตุลาคม แต่ว่าจังหวัดสระบุรีของเราเนี่ยคือวันที่ 1 เพราะฉะนั้นเนี่ย วันที่ 1เนี่ยตรงกับวันอังคารนะครับ ก็เป็นนิมิตหมายดีเพราะวันอังคารเป็นวันพระราชสมภพของสมเด็จพระปิยมหาราชนะครับ พระผู้ประทานพระราชทานความเป็นไทยให้กับพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศนะครับ ท่านพระองค์ท่านทรงเลิกทาสแล้วก็พระราชทานความเป็นไทยให้กับพวกเรา ก็ผมก็ได้ไปร่วมงานที่วัดจำศีลนะครับก็ทำให้เป็น สิริมงคล โดยภรรยาคือคุณวันดีก็ไปร่วมด้วย แล้วก็ได้รับพรจากท่านเจ้าคณะจังหวัดจากคณะสงฆ์ ในที่ชุมนุมของ คณะสงฆ์ของจังหวัดสระบุรีที่วัดจำศีลนะครับก็ทำให้ เกิดความเชื่อมั่นนะครับว่าผมเองเนี่ย จะได้รับความเป็นสิริมงคลแล้วก็จะประสบความสำเร็จในการที่จะทำงานทำหน้าที่ในฐานะผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีในฐานะพ่อเมืองของพี่น้องชาวจังหวัดสระบุรี ในการที่จะนำพาจังหวัดสระบุรีไปสู่ ความเป็นเมืองน่าอยู่ มีผู้คนที่อาศัยอยู่มีความสุขนะครับเมืองน่าอยู่ผู้คนมีความสุขนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นกำลังใจอย่างล้นเหลือก็คือว่า เมื่อเสร็จภารกิจที่วัดจำศีลนะครับในการบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายแด่สมเด็จพระสังฆราช ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐของพวกเราแล้ว ผมก็เดินทางมาที่ จังหวัด มาสักการะ พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว พระ นิโรคันธราย ชัยวัฒน์จตุรทิศนะครับซึ่งประดิษฐานอยู่ที่วัดศาลาแดงนะครับก็ไปกราบท่านนะครับก็มีพระลูกวัดมาคอยอำนวยความสะดวกนะครับก็เห็นกำลังสร้าง ศาลาหรือหอพระไตรปิฎกนะครับหรือว่าหอสวดมนต์อะไรทำนองนั้นนะครับมียังสร้างค้างอยู่ ก็ได้เอ่ยปากถามทางวัดว่ามีเจ้าภาพกฐินปีนี้หรือยัง ทางวัดก็บอกว่าวัดยังไม่มีเจ้าภาพหลักเป็นลักษณะกำหนดกันจะดำเนินการเป็น กฐินสามัคคีนะครับ ผมก็เลย ได้กราบเรียนทางวัดไปว่า กฐินสามัคคีที่ทางวัดจะจัดนะครับซึ่งตรงกับเดือนพฤศจิกายนนะครับ เป็นวันสุดท้ายนะครับตรงกับวันลอยกระทงพอดีนะครับเข้าใจว่าเป็นวันที่ 17 พฤศจิกายนนะครับ ผมก็ได้รับความกรุณาจากเพื่อน ที่เรียนที่รัฐศาสตร์จุฬาด้วยกันปัจจุบันเขาเป็นรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบก นะครับคือท่านรองจีรุตนะครับ ท่านก็ มีจิตเป็นกุศลจะพาคุณแม่มา เป็นประธานในการทอดกฐินสามัคคีนะครับ ก็ถือว่าเป็นงานบุญที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวพัน ทำเสริมความเป็นสิริมงคลในการเข้ามา รับตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีของผมได้อีกงานหนึ่งนะครับเพราะว่า ผมได้มีโอกาส ร่วมทำบุญใส่บาตร ที่วัดจำศีลได้รับพรจากคณะสงฆ์ พอมากราบพระพุทธรูปประจำบ้านประจำเมือง นะครับก็ได้ทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมโยง นะครับหา คนที่มีจิตศรัทธา มาเป็นประธานทอดกฐินสามัคคีของวัดศาลาแดงนะครับ ก็เป็นนิมิตหมายอันดีอีกประการหนึ่ง เสร็จจากวัดศาลาแดงก็มากราบ สักการะนะครับ ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง นะครับก็ ขอพรท่าน แล้วก็มากราบพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระปิยมหาราช สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระปิยมหาราชซึ่งอยู่หน้าศาลากลางจังหวัด ก็กราบเรียนอย่างไม่อายนะครับต่อพ่อแม่พี่น้องนะครับว่า ระหว่างกราบ ทั้ง3จุดนะครับคือทั้งที่ วัดศาลาแดงที่ศาลหลักเมือง แล้วก็ที่พระบรมราชานุสาวรีย์ รวมทั้งที่ศาลพระภูมิเจ้าที่ที่จวนผู้ว่า แล้วก็ที่วัดพระพุทธบาทในวันรุ่งขึ้นนะครับผมก็อธิษฐานเหมือนกัน ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ให้ท่านดลบันดาลปกปักรักษาคุ้มครองผมแล้วก็พี่น้องชาวจังหวัดสระบุรีรวมทั้งขอให้ผมประสบความสำเร็จในการทำงานทำหน้าที่ในฐานะผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเพื่อยังให้เกิดประโยชน์สุขแก่พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสระบุรี สามารถที่จะช่วยทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ดูแลศาสนิก ศาสนาต่างๆแล้วก็ ช่วยเสริมสร้างความมั่นคง แห่งสถาบันพระมหากษัตริย์ให้บังเกิดขึ้น ทั้งทุกแห่งก็จะอธิษฐานอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นที่เล่าสิ่งที่อธิษฐาน ให้พ่อแม่พี่น้องฟังก็เพื่อเป็นเครื่องยืนยันนะครับว่า ผมจะตั้งใจในการที่จะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีตั้งใจทำหน้าที่ของผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีให้ดีที่สุดเพื่อประโยชน์ของพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสระบุรี โดยจะพยายาม ไม่ลืม วัน ในการเดินทางมารับตำแหน่งที่มีพ่อแม่พี่น้องในหลายจังหวัดนะครับที่โดยเฉพาะยิ่งจังหวัดนครนายกจังหวัดสมุทรสงคราม แล้วก็ ญาติของผมจากจังหวัดตราดจังหวัดจันทบุรี แล้วก็มีเพื่อนๆรัฐศาสตร์จุฬาเพื่อนๆวิไลป้องกันราชอาณาจักรนะครับ มาส่ง มาให้กำลังใจก็จำนวนมาก มีพวกเราที่เป็นตัวแทนของคนสระบุรีมาให้การต้อนรับจำนวนมาก ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้จะเป็นกำลังใจของผมนะครับในการที่จะ ทำหน้าที่ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีให้ดี ครับผมเองก็ มีความภาคภูมิใจนะครับที่ได้มีโอกาสได้รับความไว้วางใจจาก ทางรัฐบาลโดยการนำของพระท่านนายกรัฐมนตรี นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร ที่ได้ เสนอชื่อให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผมมาดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ในวันนี้นะครับ ก็ นอกจากจะภาคภูมิใจแล้วเนี่ยผมเองก็มีความตั้งใจนะครับที่จะ อุทิศตนนะครับในการที่จะปฏิบัติหน้าที่เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับคนสระบุรีอย่างเต็มกำลังสามารถ โดยสิ่งสำคัญที่สุดก็อยากจะกราบเรียน ก็คือว่านโยบายของท่านผู้ว่าเก่าๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผู้ว่าถาวรพรหมมีชัยเนี่ยนะครับก็เป็นนโยบายที่ดีผมก็จะ สานต่อแล้วก็นอกจากนี้แล้วก็ จะเพิ่มเติมนะครับเน้นหนักในการที่จะดูแลผู้ด้อยโอกาสในสังคมนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เด็กนักเรียน หรือว่าเด็ก ของคนสระบุรีลูกหลานคนสระบุรีเนี่ยจะต้องได้รับการดูแล ให้มี สุขภาพกายใจที่ ดีแล้วก็ได้รับโอกาสในการศึกษาเล่าเรียนนะครับให้สูงที่สุดได้ครบ รวมทั้งจะประสานผนึกกำลังกับทุกฝ่ายนะครับในการที่จะดูแล สิ่งแวดล้อมดูแล พื้นที่จังหวัดสระบุรีนะครับให้เหมาะกับการอยู่อาศัยมีความปลอดภัย นะครับแล้วก็ ที่สำคัญที่สุดนะครับก็ อยากจะกราบเรียนว่า อยากจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดที่เป็นผู้รับใช้ประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าพ่อแม่พี่น้อง ชาวจังหวัดสระบุรีหรือว่าพี่น้องสื่อมวลชน มีสิ่งใดที่ อยากจะแนะนำอยากจะให้ทำหรือว่าจะติชมยังไงผมก็ ยินดีตลอด 24 ชั่วโมงนะครับทั้งด้วยตนเองหรือว่าทางโทรศัพท์ก็ขอให้ เมตตาคนสระบุรีก็ช่วยกันแนะนำผู้ว่า ราชการจังหวัดสระบุรีนะครับให้รู้ถึงปัญหาให้รู้ถึง วิธีการทำงานที่จะ ทำให้คนสระบุรีมีความสุขนะครับครับกราบขอบพระคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ